จักว่ากินนี่หยัง
ตา
ยูทูบเบอร์ครับ
แล้ว
กินน้ำบักเป้าจ้ะลงเฟซไปว่ากินน้ำบักเป้า
มื้อ เราสิได้มื้อละ
กินน้ำบักพร้าวเออก็เลยสวยขึ้น
ห้าหกคลิปเนี่ย แต่ก็
เนี่ย
กินน้ำบักเป้าจ้า
ทางนี้คือกันเด้ทางนี้เอาคือกันเด้
นี่นี่นี่
เราขยันขนาดขยันช่วงนี้ขยันมื้อละ
กำลังไง
นี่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 
มื้อละหกคลิป
อ่ากำลังค่ะของแซ่บของมัก
พี่ชายมายาม
กุ้งแช่น้ำปลา
อยู่นี่มักเบิดสุคนจากกุ้งแช่
ใช่มายาม
กุ้งแช่น้ำปลา
น้ำปลา บ่แม่นธรรมดา
มาหาน้อง
ค่ะ
เด้พี่น้องเอ้ยบางมุม
เต็มนี่
เออ
บอกกับเพิ่นทางนี้แน่
ไปล่ะ
อันนี้นี่ทางนี้คือกัน
เอา
น้องสาว
เด้สวัสดีครับ
ทางนั้นสวัสดีค่ะช่อง
น้องสาวมายาม
อุดม
เต็ม
น้องสาวมายาม
สมบูรณ์
สตูดิโอ
อยากกินหยังคนสิซื้อมาเองเลยครับบ่อยาก
เนี่ย
แมนค่ะ
จ้าเม็ด
มายามนี่อยากกินอยาก
อยู่นี่มีแต่สถานที่ครับ
อือ
ซื้อมาเอง
ผมขำ
เออ
สุดยอดสุดยอดแล้ว
อยากกินหยังคนซื้อมาเองว่าสู้สุดยอดเลย
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งอาหารบัดนี้
บุญ บุญอ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตา
ยูทูบเบอร์
อันนี้
แซ่บให้
อันนี้คือ
โอ้ยอยาก
ตำ
ตำ
ซั่ว
หยังตำซั่วใส่
เอาคือว่ากลับ
หมูยอป่ะ
หมูยอ
ไปทางนั้น
หมูยอ เอามันถ่าย
หมูยอ
ไล่สด โอ้อันมันไอ้ถ่ายคลิป
เฮ้ย อืม
ถ่ายคลิปมันนั่นสิ
เผ็ดบ่บ่ครับนี่
กลับหน้าบ่ได้
กลับกล้องบ่ได้
ซิมเบิ่งแหน่เผ็ดบ่บ่
อิหยัง
จังว่า
คือยังว่าตำมันมื้อนั้นกินเผ็ด
โอ้ย
ครับ
เผ็ดกินบ่ได้ซั่นดอกเผ็ดบ่
อยากกินน้ำเพิ่นได้ดิ
อืมบักพริกจี้หน่วยมือนั่น
เผ็ด เผ็ดบ่
หูหลูบไปเลยให้ไก่ไก่ก็สิเผ็ดพอแห้งล่ะ
มันคือแบบนี้
ย่างปลาหมึก
ป๊าดมากินซอยกันเด้อหมอลำอยู่ทางใดแน่เด้อ
หมอลำช่วงนี้อาหารทะเลงดไว้พะนะ
เด้อจ้า
อืม
แต่ว่าเพิ่น
ซื้อ
มัน
เอามา
มาให้
เป็นภูมิแพ้
มาฝากมันเป็นนั่น
จ้าคุณแม่
ภูมิแพ้มันกินบ่ได้
เพิ่นนั่น
แต่มาซื้อมาให้
โอ้จะจะ
เอ๊ะ
พี่น้องกินให้อาให้อา
จะแต่เพิ่นซื้อหลายมันสิคือจังอาศัยเอ่อว่าดูทุก
บ่บ่อันมานำกัน
ตะเลีย
เอ่อ
ไอ้พี่ชายก็เอามาคือกัน
ตนเนาะ
เออสิบ่แม่นปัน
คะเด้
คนสิว่าคือแต่เราซื้อแท้
โอ้บ่เป็นธรรมดาค่ะ
บ่
อันออกอยู่
ภูมิแพ้ภูมิ ช่วงนี้ภูมิชนะ
ภูมิแพ้ภูมิสนะ
อันนี้อันหั่นสดเลยไอติมแซ่บ
แม่นบ่ครับ
อืม
ท่านสดก็มีครับ
สดเจ้าก็กินที่สดหมู่ข่อยบ่มักสดแหม
ปานห่อ
โอ้ยจะเป็นทาง
เอาของแท้เนาะมายามน้องชายได้กินซุแนว
อ่ะ
อืมอืม
จักหน่อยย่างไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
อยากหยังไง
ย่างไก่
อุ้ยจังเลยโอ้ยยังไก
ซื้อมาพร้อมเลย
ถือว่าปลอมไป ไรเอาอยู่ในกรอกวะ
ถือไก่มาพร้อม
จ้า บรรยากาศดีดีค่ะหนูหองก็ได้
ปลาตัวบักแง่ครับนี่ปลา
มามือนั้นมันฝนตกเนาะมือมือจ้ามือ
มื้อนั้นฝนตก
กุ้ง
นั้นกับกับพี่ลำดวนฝนตก
ซอยจุโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมอลำได้กินไปบ่
เออตะวันซ่อนเนาะ
ปลา ปลามาฝากตัวนะ
ย่ำไปล่ำกับจักเพิ่
เพิ่น
แม่
นหาหยังให้เขาก็ได้กินเนาะ
จ้า
เขาก็เลยว่า เออ ย่ำ
ยามนี้เขาอยากกินหยังเขาก็ซื้อมา
ว่างๆเขาอยากเขาก็ซื้อพากันมากิน
กับบรรยากาศท้องทุ่งสุดยอดเลยค่ะ
บรรยากาศท้องทุ่งนา อ่า
อยู่แบบนี้สบายดี
อันนี้ก็ย่างกับไฟสดสดฮ้อน
ปลาหมึกครับ
อันอันอันเป็นหมอลำบ่ดังก็ได้กินน้ำหมู่อยู่
อะไรครับ
<laughs>
พระเอกตัวนี้พระเอกผมตัวนี้
เออ เป็นหมอลำบ่ดังแต่ว่าได้กินน้ำหมู่อยู่เพิ่นเอิ้นกินอยู่เด้
พี่ชายผม
ๆความม่วนความซื่น ก็มีหน้าเวทีมีให้ตลอด แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ขอกิน
ว่ากินผ่อน
ช่วง
อ่า
คลาย
พักค่ะ ช่วงพักก็เลยต้องแม่รีแลกเจ้าของเนาะ
ช่วงพัก อ่า
ชายคนนี้
จ้า
ให้กำไรชีวิตบ้างเดี๋ยวจะมีการไปเที่ยวอีกอยู่
จะเป็นคนดีของเธอ
จ้า
เฮา
ครับ
อุ้ยประธานได้ถามนายห่างอยู่ในอ่านว่าละลืมแม่
เอาบ่ถาม
เดี๋ยวถามมือนี่ถามมือนี่
เออถามเลย
เต้นไปนำบ่นี่
อาจจะลืม
อืม
นะครับ
คือไปเที่ยวแม่ไปนำเพิ่นบ่
ไปไป
ไปตัวครับ ผมตัวเหรียญกีตาร์โปงน้ำมูเซี่ยวๆ
เอ้ย โอ้โอ้โอ้ ได้ค่าตัวบ่มึง
บ่ได้เกี่ยวค่าตัวไปมวน
อยู่ติ
ครับบ่ได้บ่ได้ถามหาค่าตัวครับ
นั่น
ไปม่วน
ไปม่วนไปซื่นนำกันห้วย
คือม่วนอย่างเดียว
ผ่อนคลายครับ
ได้คลิปหลายอยู่ผู้มีคลิปก็ได้
ความสุขความสุขค่ะ
ยี่สิบคลิปครับ นี่นี่พูดนี่ยี่สิบคลิป
ได้ทุกได้ทุกบทบาทการแสดงเลยแม่นบ่เนี่ย
โอ้ย ตานาย
ในยี่สิบคลิปแล้วเราว่าขยันนี่เลย
เที่ยวเที่ยว
ม่วนมัน
ยอมรับยอมรับ
เที่ยวเที่ยวนี้เราไปไกลๆเนาะขอ
อืม เออก็อยากไป
แม่นมีหลายเสียงเลยค่ะว่าอยากกันไปไกลๆ
เพื่อนอุบลรัตน์นี่เนาะ
แถวเขื่อนเรานี่แม่นไปกลับแล้วก็ถ้าบ่นั่นก็คือ
ได้ยินบ่เสียเสียนาย นายห่างอันตำรับไผ่หลวงเด้อคันเบิ่งไลฟ์สดอยู่เออคันเบิ่งคลิปนี่อยู่ก็
อะเด้อพี่น้อง
เอ่อ
ของโปรดของชอบ
พิจารณาเด้อคลิปใกล้ๆพะนะ
ของชอบ
อืม
กุ้งแช่นี่ มีแม่ครัวเด้อค่ะบ่ทันได้แสดงตัวออกมา
อืมแม่ครัวก็มีเห็นบ่
จ้า
บ่ทันได้มาอยู่
ได้ยินว่าเลา เฮ็ดกุ้งแช่นี่แซ่บว่าซั้นก็เลยเป็นลูกมือ